จากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในประเทศ ทำให้ภาคการเกษตรได้รับผลกระทบจากการกระจายสินค้าและความมั่นคงทางอาหาร กรมส่งเสริมการเกษตรได้เล็งเห็นถึงผลกระทบที่เกิดกับเกษตรกร จึงได้มุ่งช่วยเหลือดูแลและสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร เพื่อสร้างความเข้มแข็งของภาคการเกษตรอย่างยั่งยืน เพราะตระหนักถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับภาคการเกษตรในทุกระดับ จึงได้จัดทำโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด-19 เพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้เกษตรกรมีพืชอาหารบริโภค สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการพึ่งพาตนเอง ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สร้างความมั่นคงทางอาหาร เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและชุมชน ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 8 จังหวัดลำพูน กรมขยายพันธุ์พืช ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอห้างฉัตร ได้ดำเนินการสนับสนุนต้นพันธุ์พืชผักและสมุนไพรจำนวน 7 ชนิด ได้แก่ จิงจูฉ่าย พริก มะเขือ แคบ้าน ฟ้าทะลายโจร มะละกอ และมะรุม ให้แก่อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านและเกษตรกรผู้สนใจ ทั้งนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอห้างฉัตร ยังได้ทำจุดเรียนรู้ต้นแบบการปลูกพืชผักและสมุนไพรในครัวเรือน และการผลิตกล้าพันธุ์พืชผัก เพื่อส่งต่อให้แก่หน่วยงานและเกษตรกรในพื้นที่ต่อไป